จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานมุทิตาจิตข้าราชการครูและบุคลากรสมาคมครูอำเภอน้ำโสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลผู้เกษียณอายุราชการ นายนาวาสุขรมผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนหนองคอนไทยวิทยาคมจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยจังหวัดหนองคาย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนชุมชนสมสนุกจังหวัดหนองคายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนเตชะไพบูลย์สองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ คติในการทำงานทำวันนี้ให้ดีที่สุด รางวัลที่ภาคภูมิใจรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสิทธิโชติชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำทรง เกิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู จบการศึกษาระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนโนนสง่าราชบำรุงจังหวัดหนองบัวลำพูปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านน้ำทรง คติในการทำงานศรัทธาในความเป็นครู รางวัลที่ภาคภูมิใจรางวัลหนึ่งแสนครูดีรางวัลครูดีในดวงใจครูดีเด่นครุสภา นายวิรัตบัวถาครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าโสมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง ภูมิลำเนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยอีสานจังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนบ้านท่าลี่อำเภอน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผู้ดูแลโรงเรียนสาขาโรงเรียนบ้านหยวกสาขาจำปาทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านท่าโสมจนถึงปัจจุบันคติในการทำงานเมื่อเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าจงอย่าหยุด อย่าล้มเลิกอย่าเดินถอยหลัง รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นางลีรัตน์ถาโคตรครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าโสม เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนบ้านปากเจียงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านท่าโสมจนถึงปัจจุบัน คติในการทำงานจริงจังจริงใจโปร่งใสซื่อสัตย์คติประจำใจความดีชนะมารทั้งปวง รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายบุญรุ่งชิมาภาคครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำโสมประชาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนบ้านนาเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนชุมชนน้ำโสมปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำโสมประชาสรรค์คติในการทำงานทำจริงมุ่งมั่นให้ดีที่สุดทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ได้ผลตามที่หวัง รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดีสอนคนให้เป็นคนดีของสังคมเป็นพลเมืองดีของชาติ นายชวริตดีบุกคำครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำโสมประชาสรรค์เกิดเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง ภูมิลำเนาอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองจบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนชุมชนน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านโคกน้อยและได้รับแต่งตั้งรักษาการอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโคกน้อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายกลับมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนอนุบาลชุมชนน้ำโสม ปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำโสมประชาสรรค์ คติในการทำงานมองให้ไกลไปให้ถึงณจุดหมาย รางวัลที่ภาคภูมิใจบุคลากรต้นแบบปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้และเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาและวิชาการด้านสุขศึกษาพละศึกษาได้รับรางวัลมากมาย นางบังอ่อนสุขรมครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจบการศึกษาระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้มหาวิทยาลัยอีสานจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนบ้านวังตาเท้าจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านเทพประธาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน คติในการทำงานค่าของคนอยู่ที่ผลของงานรางวัลที่ภาคภูมิใจรางวัล Teacher Award สาขาวิทยาศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นางราตรีจำปาเรืองครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตการประถมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครูตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ณ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน คติในการทำงานท้อได้แต่ไม่ถอย รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางอุรักษ์พันชัยครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดงพัฒนาดงต้องประชารัฐเกิดเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพโรงเรียนคณาสวัสดิ์อาชีวศึกษาเอกเกษตรกรรมบรรจุเข้ารับราชการครูตั้งแต่วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านผากลางนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านดงพัฒนาดงต้องประชารัฐคติในการทำงานทำปัจจุบันให้ดีที่สุดรางวัลที่ภาคภูมิใจได้รับวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นางดวงเดือนยศหนองทุ่มครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเจริญสุขเกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยครูอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านจำปาทอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านนางัว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านจำปาทอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาโรงเรียนบ้านเจริญสุขจนถึงปัจจุบัน คติในการทำงานทำวันนี้ให้ดีที่สุด รางวัลที่ภาคภูมิใจร่วมกับคณะครูโรงเรียนบ้านเจริญสุขได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ห้า ปีซ้อน นายวิทยาอุดชินครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนางัว เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง บรรจุเข้ารับราชการครูโรงเรียนบ้านก้องปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนชุมชนน้ำโสม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านนางัวจนถึงปัจจุบัน คติในการทำงานเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์เป็นกัลยาณมิตรต่อผู้ร่วมงาน รางวัลที่ภาคภูมิใจได้สั่งสอนให้ศิษย์ทุกคนเป็นคนดี คุณความดีที่ประจักษ์คือหลักฐาน ตรากตรำงานด้วยสัตย์ซื่อสื่อประสงค์ พัฒนาการศึกษาได้ยืนยง เกียรติดำรงคงอยู่คู่ความดี ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา เหล่าทวยเทพเทวาทรงราศี ให้ทุกท่านไร้โรคโชคมากมี ชีวิตนี้ปลอดทุกข์ผาสุขเทิน